สวัสดีครับ กระบะแคปออโต้ปี สิบสาม นะครับ ใครหากระบะอยู่นะครับ ราคาประมาณ สามแสน บาทนะครับ คันนี้ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ เป็น DMAX ตัวเกียร์ออโต้นะครับ เครื่อง สองจุดห้า นะครับ ทะเบียน สองแปดเก้า ครับ รถเดิมสภาพสวยๆ สีบรอนซ์เงินนะครับ ไฟหน้าเนี่ยเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับ เป็นตัว Z Patrick นะครับ สภาพสวยงามนะครับ รถเดิมๆนะ คันนี้นะครับ รถก็เพิ่งเข้ามาได้สักพักหนึ่งเองนะครับ ราคานะครับอยู่ประมาณ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ผ่อนอยู่ หกพัน กว่าบาทครับ ผ่อน หกพัน กว่านะ ใครผ่อนไหวจัดไปได้เลยนะครับ ก็สภาพรถเดิมนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะฉ่ำๆนะครับ แล้วก็ในเรื่องของเลขไมล์นะครับ ให้ดูเลยนะ ไม่ต้องรีรอนะครับ ไมล์นะครับ สามแสนสองหมื่น นะครับ รับได้โทรมาเลยครับ ซื้อสดซื้อผ่อนได้นะครับ เอาไปใช้งานกันนะครับ ขนาดกระบะอยู่เป็นแคปนะครับ คันนี้ก็สภาพถือว่าใช้ได้นะครับ สภาพใช้ได้เลยนะ ก็ราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ สีบรอนซ์เงิน ไฟหน้าโปรเจคเตอร์กระจังหน้าต่างๆนะครับ เดิมๆ ทะเบียน สองแปดเก้า อ่ะ รถเดิมครับ สวยๆ นะ ก็เงินสดนะครับ โทรมาได้เลยนะครับ ผ่อนอยู่ หกพัน กว่าบาทเนาะ ถ้าเงินสดก็โทรมาได้นะครับ จะผ่อนจะจัดไฟแนนซ์ได้หมดเลย โทร ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ครับ แม็กสวยๆ ยางใหม่เปลี่ยนมาให้แล้วนะครับ ตัวนี้แม็กเดิมนะครับ แม็กเดิมอัลลอยแท้นะครับ ยางใหม่ดอกหนาเป็นนิ้วเลยนะครับ นี่ดอกหนาเป็นนิ้วเลย ยางนะครับ ตัวนี้แม็กเป็นขอบสิบเจ็ด สภาพเดิมนะครับ ยางยี่สิบสาม ตั้งศูนย์ถ่วงล้อให้เรียบร้อยนะครับ จมมองข้างซ้ายขวาต่างๆเดิมนะครับ สภาพสวยงามนะ สภาพสวยงามนะ โครงสร้างเดิมไหมเดิมนะครับ โครงสร้างก็เดิมเหมือนกันนะครับ นี่โครงสร้างสปอตไม่นะ ทุกอย่างเดิมหมดเลยนะครับ เนี่ยเดิมเห็นไหมรถโครงสร้างเดิมนะครับ เบาะเป็นเบาะผ้า แอร์แบ็กมีให้ครบ ตัวนี้เป็นระบบเบรก เอ บี เอส ด้วยนะครับ สีสันสวยเดิมงามนะครับ แคปเปิดได้ไหมเปิดได้นะครับ แคปก็เปิดได้นะครับ ด้านในสวยเดิมนะครับ สภาพเดิม หัวนงหัวน็อตเดิมนะครับ เนี่ยเดิมๆเลย อ่า ใครสนใจจัดได้จัดเลยนะครับ ตัวถังทุกอย่างเดิมหมดนะ ยกเบาะดูนะครับ นี่ใต้เบาะเนาะ ก็เดิมเช่นกันนะครับ นี่ตัวถังเดิมนะครับ สภาพสวยครับ สนใจโทรหาเป้นะครับ เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ครับ ผ่อน หกพันห้าร้อย เนาะ ประมาณนี้นะครับ สีนะครับ ดูเลยว่าสีเดิมไหม ดูตรงนี้ เห็นไหมครับ รถไม่มีขับสีนะครับ สีพื้นๆสีเดิมเขาเลย เห็นไหมครับ กระบะดีเซลนะครับ คันนี้ใครสนใจจัดได้นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ ซื้อสดได้นะครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อันเนี้ยแคลรี่บอยเดี๋ยวผมถอดออกให้นะ ถ้าเจ้าก็บอกได้ แต่ว่าจะถอดออกให้ดีกว่านะ สภาพไม่ถือว่าไม่สวยแล้วนะครับ ฟิล์มนี่ก็อย่าเสีย อย่าเปลี่ยนให้นะครับ จริงๆอะตรงส่วนบนอะไม่เกี่ยวกับตัวรถนะ เราไม่ได้เก็บงานให้นะครับ ถ้าถอดออกให้ได้ไหมก็ถอดได้นะครับ ดูนะครับด้านท้ายด้านในยังเดิมนะครับนี่สภาพเดิมๆอ่า แล้วก็ ตัวตะเข็บโครงสร้างก็เดิมเหมือนกันนะครับตะเข็บโครงสร้างเดิมนะ ซ้ายขวาเดิมหมดเลยนะครับเป็นอาร์คชัดๆแบบนี้ อ่ะคันนี้สวยนะครับ แล้วก็มีกล้องให้ด้วยนะ นี่กล้องถอยมีครบนะครับกระจกท้ายใส่มาพร้อมตัวแซดเพทิกนะครับแซดเพทิกนะใครสนใจจัดได้เลยนะครับโทรศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดครับรถสวยนะครับรถสวยรถเดิมนะครับแคปออโต้ปีสิบสามมีคันเดียวนะครับคันนี้มีคันเดียวเท่านั้น ไฟตรงไฟท้ายเดิมหมดเลยไฟท้าย แอล อี ดี นะครับช่วงล่างสภาพเดิมนะครับ ก็ลูกมงลูกหมาทุกอย่างนะครับรถเดิมไม่มีย้อมแน่นอนนะ สวย นะครับ สีสันสวยเดิมงามนะครับดูฟงดูเฟรมได้เลยนะครับนี่เฟรมยังกิฟยังใหม่ยังดีนะครับก็ถือว่าดูแลยังดีอยู่เลยนะครับ เฟรมเดิมสภาพสวย นะ แล้วก็ด้านในเป็นโทนสีดำนะครับกระจกไฟฟ้าปุ่มฮีเตอร์มีนะครับ กระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้า ปึ๊บ อ่าพวงมาลัยนะก็เป็นแบบเรียกว่าหุ้มหนังเนาะหุ้มหนังนะครับ มีพวกฟังก์ชันของพวกเอ่อเรียกว่าเพิ่มเสียงลดเสียงรับสายได้นะครับจอมีกล้องมีนะครับแอร์เย็นเพียงพอครับนี่อย่าเปิดให้ดูสตาร์ทดูเลยนะครับ จอสภาพสวยเดิมนะครับมีพวกกล้องท้องถอยให้ครบนะครับ เดี๋ยวไปถ่ายน้ำมันเต็มถังให้นะครับเนี่ย จอมีกล้องให้ครบนะ นี่ครับกล้องถอย เห็นไหมครับมีครบพร้อมเลย กล้องถอยมีนะครับแบบไม่หลอกตาด้วยนะกล้องมีครบเลยนะครับสภาพถือว่าสวยคันนี้มี รถที่ได้ออปชั่นถือว่าครบนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกซีดีซีดีก็มีให้ นะครับ ซีดีมีครบ นะครับ แอร์เย็นฉ่ำไหมก็แอร์เย็นปกตินะครับ แอร์เย็นปกติเลยสภาพสวยนะครับ เกียร์ที่เกียร์ออโต้อย่างนี้นะครับเกียร์ออโต้นะนี่สภาพเดิมๆนะครับสภาพเดิมช่องคอนบุรีมีให้นะครับ ถือว่าครบเครื่อง นะครับเกียร์ออโต้เนาะนี่ เครื่องเสียง Dolby ด้วยนะครับ คันนี้ใครสนใจนะครับราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะก็โทรมาหาเป้ได้เลยนะครับ สภาพสวยงามนะ สภาพสวยครับรถเดิมสีบอลแบบนี้ นะครับ สีบอลแบบนี้ยังว่างอยู่ เปิดมาฝากระโปรงก็เดิมนะครับฝากระโปรงเดิมเครื่องเดิมนะครับสติกเกอร์อยู่ครบนะ แต่รถเก็บสีไหมมีเก็บสีอยู่แล้วนะครับไปเก็บสีมารอบคันแหละต้องเก็บนะครับเพราะรถมันปีสิบสามเนาะ สภาพสวยแผ่นเพจอยู่ครบนะครับ แผ่นเพจครบนะเห็นไหมครับเนี่ยหมุดเดิมรีเบสเดิมทุกอย่างเดิมหมดเลยไม่มีชนนะครับคันตรงคันหน้าได้เดิมนะครับของเหลวจะเปลี่ยนให้นะครับนี่สภาพเดิมเนี่ยเดิมๆไฟตรงไฟหน้าเดิมหมดแก้มเดิมนะครับ น้ำมันเบรกทุกอย่างนะครับนี่ตามระดับเลยเดี๋ยวขอเช็คให้หน่อยนะครับเห็นไหมน้ำมันทั้งสายคลิปเลยนะครับน้ำมันใส่ปิ้งแบบนี้นะครับก็ดูแลถือว่าดีเลยนะครับดูแลดีนะ ก็เอาไปใช้งานกันได้นะครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน รถเข้าไร่เข้าสวนได้เลยนะครับกรองอากาศเปลี่ยนกรองให้แล้วนะครับเป็นตัว สุอ่าเรียกว่า ดี ดี ไอ นะครับ วี เจ Turbo นะครับสภาพเดิมอ่ะเดิมๆนะครับ หัวนหัวน็อตก็เดิมรถสภาพถือว่าเดิมเลยสวยนะครับสนใจโทรได้เลยครับคันนี้ยังว่างอยู่ นะครับ ลูกค้าไหนสนใจโทรหาเป้ครับเบอร์ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดครับรถสวยสภาพดีซื้อได้แน่นอนนะครับรถคันนี้เดิมๆไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับก็รีวิวสไตล์ช่างนะครับคันนี้เดี๋ยวต้องมีเก็บรายละเอียดเก็บงานให้นะครับกันศาสตร์ฟิล์มต่างๆเดี๋ยวดูให้นะครับแล้วพวกแล้วก็พวกอ่าเรียกว่า ของเหลวเดี๋ยวดูให้จัดการให้นะครับแถมน้ำมันเต็มถังให้ด้วยนะครับวันนี้อย่าลืม ทักมาโทรมาหาเป้หากระบะเข้าไร่เข้าสวนคันนี้สวยตอบโจทย์จัดไฟแนนซ์ก็ได้ซื้อสดก็ได้นะครับราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ